ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วง Morning IP เพราะ IP ไม่ใช่แค่เรื่องคุ้มครอง แต่สร้างแต้มต่อให้ความคิดคุณค่ะ กลับมาพบกับอุ้ยอ้ายเช่นเคยทุกๆวันพุธเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์คำถามส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในวันนี้วิทยากรจะมีเวลาบรรยายประมาณ 10 นาที และถามตอบอีก 5 นาทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พบกับอุ้ยอ้ายและคุณบุรินทร์รัตนพรกุล รัตนพรนุกูลหรือน้องปอ ผู้จัดการโครงการ CAMT VENTURE ของวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ น้องปอนะคะก็จบการศึกษาจาก คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในระดับปริญญาตรีนะคะ และปริญญาโทใน MBA คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ผ่านการอบรมหลักสูตรนวัตกรรมการเงิน การลงทุนและการจัดการกองทุน เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกบล็อกเชนนะคะ หัวข้อในการพูดคุยกันวันนี้นะคะ เรื่องบล็อกเชนคริปโตเคอเรนซี NFT เบื้องต้นว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันค่ะ ขอส่งไมค์ต่อให้กับน้องปอเลยนะคะ
โอ้สวัสดีครับ ได้ยินชัดเจนนะครับ นะครับวันนี้เนี่ยในรายการ Morning IP ก็อาจจะแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาพูดถึงด้าน IP นะครับแต่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เทคโนโลยีที่มันจะมาเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะครับ อย่าง Blockchain นะครับ Cryptocurrency หรือว่า NFT เองนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าระยะเวลาในการพูดมันมีจำกัดเนาะ ครับเราจะมาเริ่มจาก System Overview ของ NFT กันก่อนนะครับ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ผมเขียนถึงความสัมพันธ์ของการที่บล็อกเชนเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ NFT ยังไงนะครับคริปโตเคอเรนซีเกี่ยวข้องกับ NFT ยังไงนะครับ โดย NFT นะครับเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมาเป็นส่วนในการทำ ธุรกรรมการซื้อขายผลงานศิลปะนะครับผม แล้วก็ในการแลกเปลี่ยน ซื้อขายงานศิลปะเนี่ยนะครับเขาใช้เหรียญ digital currency หรือว่า digital asset นะครับในการทำการธุรกรรมตัวนี้นะครับในการแลกเปลี่ยนเป็นตัวกลางเนาะนะครับส่วนทางฝั่งของ User เนี่ยนะครับก็สามารถเลือกเข้ามาใช้แพลตฟอร์มของ NFT ได้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมีมากมายเนาะเดี๋ยวเราจะโฟกัสในส่วนของ NFT ในสไลด์ถัดๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยนะครับ เป็นพื้นฐานของ NFT เป็นพื้นฐานของคริปโตนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกันในทีละส่วนเลยนะครับ เราจะเริ่มจากบล็อกเชนกันก่อนนะครับ โอเคบล็อกเชนนะครับ บล็อกเชนเนี่ยมันเป็นโปรโตคอลหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนทุกๆอย่างนะครับที่เป็นมูลค่านะครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางอีกต่อไปนะครับ หรือว่า decentralized นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในภาพนี้นะครับ อย่างแบบเดิมที่เป็นในรูปแบบของ centralized นะครับในการแลกเปลี่ยนธุรกรรมทางการเงินนะครับ สมมุติว่า ผู้ชายเสื้อแดงนะครับ อยากจะโอนเงินให้กับ ผู้หญิงเสื้อฟ้า ไปยังต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับ การโอนเงินการทำธุรกรรมต่างๆนะครับ จะต้องผ่านตัวกลางที่เรียกว่าแบงค์นะครับ แบงค์เนี่ยจะเป็นคนจัดการธุรกรรมทุกอย่างนะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะถูกผ่านแบงค์ทั้งหมดนะครับ แล้วแบงค์เนี่ยก็จะอาจจะมีการเก็บส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ 5-10%ในการทำธุรกรรมนะครับ หรือว่านะครับคุณจะซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยครับ คุณก็ต้องทำการซื้อหุ้นผ่านตัวกลางที่เรียกว่าโบรกเกอร์นะครับผม แต่ว่านะครับในเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยนะครับ การจะทำธุรกรรมหรือว่าการโอนข้อมูลต่างๆเนี่ยจะไม่มีตัวกลางอีกต่อไปนะครับ แล้ว บล็อกเชนเนี่ยมันคืออะไรและมันทำงานยังไงนะครับ นะครับ System Overview นะครับบล็อกเชนเนี่ยถ้าจะให้พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ มันก็คือเหมือนบล็อกบล็อกหนึ่งนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเก็บข้อมูลเก็บ Data นะครับ คุณก็เอา Data เข้าไปในใส่ในบล็อกนะครับ แล้วระบบเนี่ยมันก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลนั้นนะครับ ความถูกต้องเนาะโดยจะมีรหัส hash นะครับ ตัวเลข hash เนี่ยมันก็คือเป็นตัวเลขตัวหนังสือยึกยือยึกยือเยอะๆนะครับ ถ้าจะให้อธิบายให้เข้าใจมันคือ serial number ที่ติดอยู่กับกล่องที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โดย กล่องเนี้ยมันก็จะมีโค้ดของมันอยู่นะครับ แล้ว มันก็จะมีโค้ดของกล่องก่อนหน้าที่ถูกสร้างไว้แล้วนะครับ เพื่อทำการเชื่อมกันให้เป็น chain นะครับ เมื่อทุกอย่างเนี่ยถูก confirm นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ผมจะไม่ได้อธิบายลึกในเชิงเทคนิคอะไรนะครับ เมื่อทุกอย่างถูก confirm แล้วมันก็จะทำการต่อเป็น chain เป็น new blockchain นะครับ สร้างขึ้นมาเป็นข้อมูลเป็นบล็อกบล็อกบล็อก chain chain นี้นะครับ แล้วนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะถูกกระจายเข้าไปใน node ต่างๆ ในระบบ network เดียวกันนะครับ ระบบ network เดียวกันคืออะไร ก็ยกตัวอย่างเช่น user ที่เข้ามาใช้งานอย่าง ระบบ Bitkub แล้วกันนะครับ ตลาด Exchange Bitkub เนี่ยครับ user ทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ยสมมุติว่ามี 1,000 user นะครับ เราก็จะเรียกทั้งหมดเนี่ยคือ 1,000 node นะครับ ในข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นมาในการทำธุรกรรม สมมติว่ามีนาย A transfer ข้อมูลไปให้นาย B นะครับ สร้างมันเป็นบล็อกเชนขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็จะถูกกระจายให้กับทุก node ทุกคนจะมี Copy ในข้อมูลเหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ แล้วทำไมข้อมูลเนี่ยมันถึงปลอดภัยและน่าเชื่อถือนะครับในข้อมูลของบล็อกเชนนะครับ เพราะว่านะครับถ้าสมมุติว่าคุณแฮ็กข้อมูลหรือว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลธุรกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่น node ซ้ายบนเนี่ยนะครับ มีการทำการแฮ็กข้อมูลอย่างการโอนเงิน 5 ล้าน เปลี่ยนเป็น 10 ล้าน สมมติคุณเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ระบบมันจะไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะในตัว node อย่างเดียวนะครับ ระบบบล็อกเชนเนี่ยมันจะทำการตรวจสอบกับ คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นด้วยนะครับ ที่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบกับ chain อื่นเนี่ย แล้วพบว่านะครับ ข้อมูลตรงนี้มันไม่ตรงกันนะครับ node ของคุณเนี่ยก็จะถูกบล็อกไปแล้วก็ทำการ recovery ข้อมูลให้มันมาตรงกันใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่าข้อมูลที่การทำธุรกรรมกับบล็อกเชนเนี่ยมีความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับ จริงๆแล้วถามว่าแฮ็กได้ไหมเนี่ยมันแฮ็กได้นะครับ แต่คุณต้องแฮ็กทุก node ที่มีใน system เดียวกันเลยนะครับ ส่วน เดี๋ยวจะไม่เข้าลึกเนาะเทคนิคอะไรนะครับ ส่วนถ้าเป็นอย่างคนเราเงี้ยอย่างเป็นเราเป็น user เงี้ยนะครับ จะเข้าไปดูการทำซื้อขายเทรดหุ้นเนี่ยเทรดในผ่านระบบ ในบล็อกเชนหนึ่งบล็อกเชนหนึ่งเนี่ยครับเราก็ต้องเข้าผ่าน smart contract นะครับพอเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถกดดูธุรกรรมทางการเงินของคนอื่นเนี่ยกดดูได้เลยนะครับ ว่ามีการโอนเงินการโอนอะไรต่างๆเนี่ย ผ่านกับ ไปไหนมาไหนบ้างเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันมีความโปร่งใสมากโปร่งใสสูงนะครับ แล้วก็ น่าเชื่อถือได้ เพราะว่ามันช่วยกันตรวจสอบเนาะมันไม่ได้ตรวจสอบแค่คนใดคนหนึ่งนะครับ เหมือนกับเป็นระบบ centralized ก็คือแบงก์ก็ นำข้อมูลของเราทั้งหมดเนี่ยเก็บอยู่ที่แบงก์หมดเลยนะครับ เราไม่รู้เลยว่าแบงก์เอาเงินเราไปทำอะไรนะครับ เอาเงินเราไปเก็บจริงไหมนะครับ ข้อมูลการทำธุรกรรมเนี่ยมันเป็นข้อมูลจริงหรือเปล่าเนี่ยบางทีเราก็อาจจะไม่ตรวจสอบได้ ถ้าแบงก์ล้มขึ้นมาเนี่ยเงินเรายังอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะเราก็ตรวจสอบไม่ได้เลยนะครับ แต่บล็อกเชนเนี่ยมันช่วยกันตรวจสอบในทุกๆ node นะครับ เนาะโอเคนะครับ เราอธิบายบล็อกเชนเบื้องต้นแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าบล็อกเชนเนี่ยนะครับ มันเป็นการทำธุรกรรมที่มันน่าเชื่อถือเนาะเขาก็เลยนำไปพัฒนาต่อเป็นเหรียญ digital currency นะครับ digital currency นะครับคืออะไรนะครับ digital currency เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ใช้สำหรับการเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนซื้อขาย สินค้าหรืออะไรต่างๆ ที่เป็นมูลค่านะครับ หรือใช้เกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับผม โดยมันจะมีทั้งหมด สามปัจจัยพื้นฐานเนาะ เหรียญคริปโตเคอเรนซีหนึ่งก็คือ ใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของนะครับสองคือการใช้สะสมมูลค่านะครับ หรือว่าการเก็งกำไรในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับ แล้วก็3เนี่ยเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีจำกัดนะครับ จะขอยกตัวอย่างเหรียญคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์แล้วกันนะครับ บิตคอยน์เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าเอ้ยตัวเลขที่มัน run อยู่ในระบบเนี่ย มันจะมี infinity หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบิตคอยน์มันมีจำนวนจำกัดอยู่นะครับ ซึ่งบิตคอยน์เนี่ยมันจะออกมาสู่โลกภายนอกเนี่ยทั้งหมด 21 ล้านเหรียญบิตคอยน์นะครับ จะไม่มีมากไปกว่านี้แล้วนะครับ จะมีจำนวนจำกัด แล้วทำไมมูลค่ามันถึงเพิ่ม นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ยแล้วทำไมมูลค่ามันถึงเพิ่มนะแล้วคือสิ่งที่มันมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วมีคนมันมีความเชื่อว่าไอเหรียญตัวเนี้ยนะครับ มันคืออนาคตนะครับ มันสามารถนำไปแลกเปลี่ยนสิ่งของที่มันมีมูลค่าสูงได้นะครับ มันจะยิ่งมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ ในความมีจำกัดเนี่ย คนก็อยากจะเป็นเจ้าของถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยมันก็จะถูกดีดขึ้นดีดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งมีข่าวนะครับ ยิ่งมีข่าว สมมุติว่า ประเทศญี่ปุ่นบอกประกาศว่า Bitcoin สามารถใช้จ่ายในประเทศญี่ปุ่นได้นะครับ คนก็จะยิ่งต้องการเฮ้ยเหรียญ Bitcoin เนี่ยมันเอาไปใช้ได้จริงว่ะอะไรเงี้ยนะครับ ความต้องการก็ต้องมากขึ้นมากขึ้น แล้วเหรียญมันก็จะหมดไปจากตลาดออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไปอยู่ให้กับคนที่ซื้อเก็บไว้อย่างเงี้ยนะครับ ราคามันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นก็ตามหลัก demand supply ทั่วไปนะครับ แล้วเจ้าพ่อนักปั่นคริปโตอย่างอีลอน มัสก์เนี่ยนะครับ ทวิตอะไรมาทีเนี่ยพูดถึงคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ตลาดนี้ โอ้โหผันผวนเลยนะครับพูดในแง่บวก ตลาดก็แห่กันซื้อนะครับพูดในแง่ลบตลาดก็แห่กันขายนะครับ เรียกได้ว่า มีอิทธิพลมากนะครับ กับเหรียญคริปโตนะจริงๆแล้วเหรียญคริปโตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่บิตคอยน์นะครับ มันมีเป็นพันเป็นหมื่นเหรียญนะครับ ถ้าลองไปดูดีๆนะครับว่ามันมีเยอะมากนะครับแต่ว่าเราจะลงทุนกับเหรียญตัวไหนเนี่ยเราก็ต้องศึกษาก่อนว่าเหรียญเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ เหรียญถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ดำเนินการอะไรบางอย่างนะครับทุกเหรียญเนี่ยมันมีของมันหมดนะครับอย่าง Bitcoin เนี่ย Bitcoin เนี่ยจะเห็นได้ว่ามูลค่าตลาดณปัจจุบันเนี่ยสูงมากนะครับสูงมาก นะครับสูงมากจริงๆนะครับ Ethereum นะครับ Ethereum เหรียญ Ethereum หรือว่าเหรียญ Cardano นะครับ ในปัจจุบันนี้ก็มีการ เขาเรียกว่าไงมีการซื้อขายที่มูลค่าตลาดสูงมากเหมือนกันเป็นเหรียญฮอตๆนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยหรือว่าจะเป็นเหรียญมีมอย่าง Dogecoin หรือว่า Shiba Inu นะครับอาจจะเคยได้ยินกันบ้างนะครับจริงๆแล้วเหรียญ Dogecoin กับเหรียญ Shiba Inu เนี่ยถ้าจะลงทุนเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับว่าเขามี Product อะไรรองรับหรือเปล่านะครับ ในระบบเนี่ย Dogecoin หรือว่า Shiba Inu นะ มันเขาประกาศชัดเจนเลยนะครับว่ามันเป็นเหรียญมีม ที่สร้างขึ้นมาเพื่อ ประชด Bitcoin นะครับเอาพูดตรงๆเลยว่ามันคือการประชด Bitcoin หรือว่าการที่สร้างขึ้นมาเห็นว่า Bitcoin ทำไมมันถึงไปได้วะเราก็เลยอยากสร้างบ้างขนาดชื่อผู้สร้างเนี่ยที่เขาเป็นนามแฝงนะยังเป็นชื่อที่ล้อเลียนกับผู้สร้าง Bitcoin เลยนะครับแต่ว่ามันมีคน ให้มูลค่ากับมันนะครับมีคนให้มูลค่ากับตัวเหรียญนะครับ มีคนให้มูลค่ากับตัวเหรียญปุ๊บเนี่ยราคาตลาดมันก็เลยพุ่งขึ้นนะครับอย่างที่เห็นณปัจจุบันนะครับ แต่เหรียญมีมพวกนี้นะครับก็ต้องศึกษาดีๆนะครับถ้าคิดจะเข้าไปเทรดใน เหรียญพวกนี้นะครับซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนเทรดคริปโตนะครับแต่ว่าไม่วันนี้เราจะไม่ได้คุยในส่วนของการ เทรดหุ้นและอะไรเทรดคริปโตแล้วกันนะครับวันนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าใจแล้วนะครับว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันมี ความสามารถในการทำธุรกรรมที่ มีน่าเชื่อถือข้อมูลเนี่ยมันถูกแชร์กันไปนะครับข้อมูลในบล็อกเชนเนี่ยมันไม่สามารถมันสร้างขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถลบหรือว่าแก้ไขกลับไปแก้ไขได้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันน่าเชื่อถือนะครับส่วนเหรียญคริปโตเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาเพื่อทำการแลกเปลี่ยน เพื่อเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันเป็นมูลค่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับระบบ NFT หรือว่า Non-Fungible Token เนี่ย คืออะไรนะครับ เดี๋ยวขออธิบายย้อนกันไปนิดนึงนะครับเหรียญ Bitcoin นะครับเหรียญ Bitcoin สมมุติว่าถ้าเหรียญ Bitcoin เนี่ยโทเค็นของ Bitcoin มันมีรูปร่างหน้าตานะครับ สมมติว่าเป็นเหรียญสีทองแล้วก็เป็นตัว B นะครับเหรียญ Bitcoin ทั้งหมด 21 ล้านเหรียญหน้าตาจะเหมือนกันหมดเลย 21 ล้านเหรียญนะครับเขาจะเรียกว่า fungible token นะครับหน้าตาเหมือนหมดเลยนะครับแต่ NFT มันจะต่างออกไปนะครับ มันต่างออกไปเหรียญเนี่ยของ NFT ที่ถูกสร้างขึ้นมามันจะเฉพาะเจาะจงมีเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับมันก็เลยเรียกว่า fungible non fungible เนาะ ซึ่ง NFT เนี่ยนะครับมันก็คือแพลตฟอร์มหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนำงานศิลปะเนี่ยมาแปลงให้อยู่ในรูปดิจิทัลนะครับหรือว่าแปลงเป็นโทเค็นนั่นเองนะครับหรือว่าภาษาไทยก็คือเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นแหละนะครับที่อยู่บนโลกออนไลน์นะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยพื้นฐานเนี่ยอยู่ในระบบบล็อกเชนนะครับโดยในแต่ละโทเค็นนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับมีสิทธิ์แทนการเป็นเจ้าของผลงานศิลปะนั้น1ชิ้น ต่อ1โทเค็นเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรูปภาพ สิงโตเนี่ย นะครับถ้ามันตอบได้ว่าไม่มีสิ่งใดมาทดแทนผลงานชิ้นนั้นได้นะครับเป็นผลงานดิจิตอลที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลกเท่านั้น ก็จะสามารถนำมาขายใน NFT ได้นะครับ แล้วผลงานแบบนี้มันคืออะไรนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าสิงโตตัวนี้นะครับ สิงโตตัวนี้ อาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนสร้างผลงานนี้ขึ้นมานะครับ สิงโตตัวนี้มีลายเซ็นอาจารย์เฉลิมชัยแล้วอาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนเอามาขายนะครับ แล้วสมมุติว่ามี artist ท่านอื่นเนี่ยวาดรูปสิงโตเหมือนกัน สิงโตเหมือนกันเลย นะครับเอามาขายแต่มันก็ไม่ใช่สิงโตที่อาจารย์เฉลิมชัยวาด พอเข้าใจ feel ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิงโตตัวอื่นมันก็มาแทนค่าสิงมันมาแทนสิงโตที่อาจารย์เฉลิมชัยวาดไม่ได้นะครับ ถูกไหมฮะ หรือแม้แต่การ์ตูน character เองเนี่ย แมววิ่งอยู่บนสีรุ้งอันนี้เป็นมีม character นะครับที่ขายได้จริงเนาะ นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดเกมบนโลก real อะ real โลก physical อะครับโลกจริงอะครับการ์ดยูกิการ์ดโปเกมอนที่คุณเคยเล่นกัน แต่ว่าถ้าจะเอามาขายใน NFT เนี่ยมันต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะครับเป็นของแท้ที่ยืนยันได้นะครับ นะการ์ดเกมก็ขายได้เหมือนกันนะครับในโลก NFT เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าใจใน NFT กันอีกนิดนึงนะครับ การที่ digital art เนี่ยถูกแปลงเป็นโทเค็นเนี่ยเราจะเรียกมันว่า digital twin นะครับการที่แปลง สร้างตัวตนอีกตัวตนหนึ่งบนโลกดิจิตอลเนี่ยนะครับขึ้นมานะ อย่างตัว art เนาะถูกสร้างขึ้นมาเป็นโทเค็นนะครับเพื่อนำโทเค็นตัวนี้นำไปซื้อขายในตลาดนะครับโดยโทเค็นนะครับมันก็จะเปรียบได้เสมือนกับเป็นใบ certificate การันตีว่า ไอ้ digital art ตัวนี้นะครับมันมีความ original นะครับมันเป็นของแท้ เป็นของจริงของเจ้าของผลงานจริงๆนะครับมีความไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมาทดแทน art ตัวนี้ได้นะครับ มันทำให้ ตอบโจทย์ตัวนี้โทเค็นตัวนี้นะครับมันก็จะเอาไปขายในตลาด NFT ได้นะครับผม แล้ว ในปัจจุบันเนี่ยมันมีการขายได้เกิดขึ้นได้จริงไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับ อย่างภาพวาดนะครับ อันนี้เป็นภาพวาดเลยนะครับ ภาพวาดชื่อว่า ethical เนี่ยมันก็มีการขายได้จริงตัวหนังสืออาจจะ วรรณยุกต์หายนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะภาษาไทยมันตัววรรณยุกต์มันหายไปนะครับ อย่างภาพวาด ethical เนี่ยก็ขายได้จริงในบน NFT นะครับเขาเอาขึ้นไปในระบบนะครับ ก็ขายได้ 500,000 นะ อย่างภาพวาดดิจิตอลอันนี้ชื่อว่า connection นะครับเขาก็ขายได้จริงนะครับล้านกว่าบาท หรือแม้แต่ภาพทวิสเตอร์แรกนะครับ อันนี้นะครับภาพทวิสเตอร์แรกของแจ็คดอร์ซี่เนี่ย ใครอาจจะเคยได้ยินนะครับ อาจจะเคยเห็นในข่าวอยู่บ้างนะครับเขาเอาไปประมูลแล้วก็นำมาขายในระบบ NFT นะครับ ได้มากกว่า 90 ล้านบาทเลยนะครับ อันนี้ขายได้จริงนะครับ ขายได้จริงนะครับ หมดเวลาแล้ว <laughs> เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวอาจจะ late นิดนึงนะครับ late นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเป็น artist แล้วคุณอยากจะซื้อขายบน NFT นะครับ ผมขอแนะนำว่าคุณควรจะเปิดบัญชีที่เป็น e-wallet ก่อนนะครับ e-wallet หรือว่าเป็น e-wallet ในรูปแบบของ smart contract นะครับ ผมขอแนะนำเป็น Binance แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นตลาด แลกเปลี่ยน exchange ที่ผมใช้จริงนะครับ ก็คุณก็คือเข้าไปในสมัครในส่วนของ Binance นะครับ พอเข้าคุณสมัครเนี่ยใน Binance เนี่ยก็จะทำการแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีทั้งหมด 2 แบบเนาะแบบแรกก็คือการนำบัตรเครดิตเข้าไปผูกกับตัวเว็บไซต์ Binance นะครับ แล้วก็สร้างเป็น wallet ขึ้นมา แล้วก็ convert เงินสดจาก ในบัตรเครดิตเนี่ยสมมติคุณโอนไป 10,000ครับ convert 10,000 เป็นเหรียญคริปโตใดคริปโตหนึ่งได้นะครับ หรือแบบที่ 2 คุณจะทำการเทรดกับผู้ขายได้เลยนะครับแบบระบบ P2P นะครับในระบบ P2P เนี่ยก็คือในระบบ Binance นะครับก็จะมีหน้าต่าง เหมือนกับว่าหน้าแคตตาล็อกนะครับ ก็จะมีคนเข้าไปขายเหรียญนะครับ อาจจะเป็นนาย A ขายเหรียญ จุดๆที่ 23 บาท คุณก็สามารถกดเข้าไปเลือกที่จะซื้อขายเหรียญได้เลยนะครับ โดยผ่าน ตัวเป็นคนกับคนนะครับ แล้วพอคุณโอนเงินให้กับคนที่ขายนะครับ แล้วคนนั้นเนี่ยเขาก็จะโอนเหรียญคริปโตเคอเรนซีเข้ามาใน e-wallet ของคุณนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็เมื่อคุณมี e-wallet แล้วนะครับ คุณก็ไปเลือกเว็บไซต์ NFT หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยผมก็แนะนำอยู่ 3 แพลตฟอร์มนะครับ ก็คืออย่าง OpenSea Rarible หรือว่า Non-Fungible Token นะครับ 3 แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับมันมี traffic หรือว่าคนเข้าใช้งานเยอะ มี artist เยอะนะครับ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายได้เยอะจริงๆนะครับ ผมก็เลยเอามาแนะนำนะครับ เพราะว่าโอกาสในการขายรูปเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ คุณก็เข้าไปสมัครในแพลตฟอร์มพวกนี้นะครับ แล้วคุณก็เอา e-wallet ของคุณเนี่ย ผูกเข้าไป นะครับทำไมถึงให้สมัคร e-wallet ก่อน เพราะว่าการซื้อขายบนระบบ NFT มันซื้อขายผ่านเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ มันไม่ได้ซื้อขายผ่านเงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์นะครับ มันซื้อขายผ่านคริปโตทั้งหมดเลยนะครับ แล้วการที่คุณจะลงซื้อขายเนี่ย คุณก็ต้องจ่าย จ่ายเงินที่เป็นเหรียญคริปโตให้กับทางระบบด้วยนะครับเขาจะเรียกว่า gas fee นะครับ gas fee เนี่ยเปรียบเทียบเหมือนรถยนต์นะ เมื่อคุณอยากจะเคลื่อนที่รถยนต์เนี่ยคุณก็เติมน้ำมันให้มันมันถึงจะเคลื่อนที่ต่อไปได้ถูกไหมครับพอคุณจ่าย gas fee เสร็จมันก็จะมีเป็นในแต่ละเว็บมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ gas fee ที่เขาคิดนะครับบางอย่าง OpenSea เนี่ยมันก็จะเป็นแพ็กเกจเนาะสมมติคุณจ่ายเป็นก้อนเลยแพ็กเกจหนึ่งคุณลงได้30รูปคุณก็ลงไปเลยนะครับหรือว่าในเว็บไซต์อื่นเนี่ยก็ อาจจะเป็นคิดเงิน per รูปครับหนึ่งรูปคุณก็จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับทางระบบเป็น gas fee ไปนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณสมัครคุณจ่ายเงิน ไปแล้วเนี่ย มันก็ สามารถลงผลงาน NFT ได้คุณก็อัปโหลดขึ้นไปบนเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็น JPEG PNG AI PSD หรือว่า MP4 นะครับที่เป็นผลงานของคุณคุณก็ ทางตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบนะครับ ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นแหละซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ไม่ขอพูดถึงในเทคนิคของแต่ละเว็บไซต์แล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเจาะเข้าดูนะครับว่าแต่ละเว็บไซต์เขามีกระบวนการยังไงนะครับซึ่งในแต่ละเว็บไซต์เขาก็จะมีกระบวนการของเขานะครับในการตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องอะไรต่างๆนะครับเนาะแล้วก็การออกโทเค็นนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างบนเว็บไซต์ OpenSea ที่ผมบอกไว้นะครับว่า เขาลงขายจริงนะครับอย่างเช่นตัว art เนี่ยเห็นไหมครับรูปลิงยิ้มเนี่ยเขาก็เอาไปขายนะครับเป็น 1.25 1.25 นี่ไม่ใช่ดอลลาร์นะครับเป็นเหรียญเป็นหน่วยสกุลเงินเหรียญคริปโตนะครับผมนะครับรูปรองเท้ารูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาไปขายได้นะครับอย่าง domain name domain name ยังขายได้นะครับ domain name เนี่ยคุณอาจจะไปจด domain name นึงอะไรที่มันอาจจะแบบมีคนต้องการเงี้ยคุณก็เอาไปขายแล้วก็เขาก็มาเทรดกันได้นะครับหรือแม้แต่อย่างการ์ดที่ผมบอกครับการ์ดเกมการ์ด อะไรต่างๆนะครับการ์ด มันสามารถเอามาเทรดได้หมดเลยนะครับ โอเควันนี้ก็ ล่วงเวลามาเยอะแล้วนะครับก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่มีคำถามก็สามารถพิมพ์คำถามกันเข้ามาได้เลยค่ะจะขอยกคำถามที่หลังบ้านมานะคะถามว่าสินค้าและบริการอะไรบ้างคะในไทยตอนนี้ค่ะที่สามารถซื้อขายได้จริงค่ะ
สินค้าและบริการอะไรบ้างซื้อขายได้จริงหมายถึงซื้อขายบนระบบ NFT หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะใช่
ก็ทุกอย่างที่สามารถตอบโจทย์3ข้อได้ครับ1มันเป็นของแท้ นะครับ2นะครับไม่มีอะไรมาทดแทนได้นะครับ3ไม่เหมือนใคร แค่นี้คุณก็สามารถนำไปเข้าไปในระบบแล้วก็ผ่านการตรวจสอบเพื่อ ดูความเป็นสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยมันตามระบบของตัวแพลตฟอร์มนะครับเอามาลงขายได้เลยนะครับไม่ได้เจาะจงเฉพาะว่างาน digital art อย่างเดียวนะครับ งานภาพจริงนะครับภาพที่วาดด้วยมืออย่างเงี้ย คุณก็ไปแปลงเป็นอยู่ในรูปดิจิตอลแล้วก็เอาลงอัปโหลดลงขายได้นะครับเพลงนะครับ มีมของยังโอมที่ปัจจุบันเนี่ยก็ขายได้นะครับก็ลองดูครับ domain name อะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกมันขายได้หมดถ้ามันตอบโจทย์3ข้อนะครับ
อืมค่ะแล้ว การแลกเปลี่ยนซื้อขายงานศิลปะผ่าน NFT นะคะ
ครับ
งานศิลปะนั้นจะมีลิขสิทธิ์ไหมคะ
นี่ครับ
และการที่ซื้อขายเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยวิธีไหนคะ
อ่า จริงๆแล้วต้องบอกว่าในระบบ NFT เนี่ยคือการซื้อขายพวกนี้สิทธิ์เนี่ยมันจะ คือสิทธิ์มันจะถูกผูกกับตัวโทเค็นที่ถูกนำไปขายนะครับคนที่ได้สิทธิ์ในการถือโทเค็นก็จะตอบได้เลยว่ามันคือใบ certificate ของตัวผลงานนั้นที่ได้กล่าวไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เทรดโทเค็นไปมันก็จะเป็นเจ้าของสิทธิ์ครับซึ่งใน NFT เนี่ยมันมีหลายแบบนะครับมีหลายแบบอย่างงานผลงานเนี่ย สมมุติว่าเราซื้อโทเค็นนะครับเจ้าของผลงานอาจจะนำผลงานชิ้นนั้นส่งให้กับคนที่ซื้อโทเค็นไปจริงๆก็ได้นะครับหรือว่า คนที่ซื้อโทเค็นไป ก็อุ่นใจละเอ้ยเนี่ยมันเป็นของเราคือไอ้พวกนี้นะครับมันเป็นมูลค่าที่คุณต้องเห็นค่ามันนะครับ ซื้อไปว่าเนี่ยฉันเป็นเจ้าของนะครับอย่างมีมที่เป็นแมววิ่งวิ่งนะครับคุณอาจจะเห็นเต็มไปหมดเลยใครก็ใช้ได้นะครับแต่เจ้าของเนี่ยคนที่ซื้อโทเค็นไปเนี่ย ก็มีแค่คนเดียวถูกไหมฮะ มันคือมูลค่าทางใจด้วยนะครับ เจ้าของสิทธิ์อ่ะก็คือคนคนนั้นนะครับ เนาะส่วนกระบวนการที่บอกว่าโอนกรรมสิทธิ์หรือว่าอะไรนะครับถ้าจะให้อธิบายเข้าใจง่ายๆเหมือนกับคุณซื้อที่ดินนะครับเหมือนคุณซื้อที่ดิน งานศิลปะเปรียบเสมือนที่ดินนะครับ โทเค็นเปรียบเสมือน โฉนดที่ดิน นะครับเมื่อคุณซื้อโทเค็นก็เหมือนกับคุณซื้อโฉนดของ ที่ดินตรงนั้นนะครับเหมือนกันครับคุณซื้อโทเค็นมันก็เหมือนกับว่าคุณมีโฉนดของตัว art ตัวนั้นนะครับผม ประมาณนี้ครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ อยากจะให้น้องปอค่ะ ลองยกตัวอย่าง ผลงานอะไรคะของคนไทยที่แบบเด่นๆ แล้วเขาเอาไปขายเป็น
คนไทยเหรอ
NFT ที่แบบมีเป็นกระแสข่าวอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบพอจะแบบ เหมือน รู้จักกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ ลองไป search เลยครับลองไป search เอาที่ล่าสุดเลยนะ ก็คือภาพ
ล่าสุด
artwork ของยังโอมครับ <laughs> ใครอาจจะไม่รู้จักยังโอมยังโอมก็เป็นศิลปินฮิปฮอปนะก็คือมันจะมีผลงานมันมีศิลปินท่านหนึ่งนะครับไปขออนุญาต ยังโอมว่าจะทำงานผลงานลง NFT นะครับเขาก็วาดเป็นรูปยังโอมในดิจิตอลเนี่ยแล้วเอาไปขายนะครับก็ไม่แน่ใจว่าปิดที่ราคาเท่าไหร่ก็อาจจะแสนมั้งครับ <laughs> ครับลอง search ได้ครับยังโอมนะยังโอม
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะที่ให้ความสนใจในการบรรยายวันนี้ค่ะในสัปดาห์หน้านั้นนะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถติดตามโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ DTA ได้เลยค่ะหากผู้ฟังท่านใดนะคะที่อยากทราบอะไรข้อมูลอะไรเพิ่มเติมค่ะก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่สุชาดา @campventure ค่ะและพบกับช่วง Morning IP ทุกๆวันพุธเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Zoom Webinar สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ